ยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง
องค์ที่สี่นะครับ เป็นพิมพ์พิเศษ นะลงชาติ แดง ไว้ แล้วก็ โปรยทอง พิมพ์นี้เป็นพิมพ์พิเศษจริงๆครับ เพราะสร้างที่ถ้ำสิบสองคูหา ข้างหลัง เป็นยัน นะฮะข้างหลังเป็นยัน หลังประทับยัน พระเจ้าห้าพระองค์ เป็นยันที่สวยงามมาก นะโมพุทธยะยัน แล้วก็อุณโลมสวยมาก นะครับ สร้างที่ถ้ำสิบสองคูหา คงสร้างไม่มากนักตกมาถึงผมก็ประมาณสัก สี่ห้าองค์เท่านั้นเอง นะฮะ ก็ได้ เอามาศึกษากัน มีความหนาพอสมควรครับ มีความหนาพอสมควร ในถ้ำสิบสองคูหาเนี่ย เป็นถ้ำที่ยังใหญ่มาก มีเป็นห้องห้องห้องหรือเป็นคูคูหาเป็นห้อง ถึงสิบสองห้อง จึงเรียกว่าสิบสองคูหา และ ในถ้ำนี้ มีสิ่งมหัศจรรย์มาก มีสระน้ำใหญ่ท่านเรียกสระบัวแก้วมีปลายักษ์กินคนอยู่ในนี้ ในถ้ำนะครับ ฟังแล้ว ไม่ใช่ถ้ำ ธรรมดา กว้างใหญ่ไพศาล แล้วมียักษ์มีปลายักษ์อยู่ในนั้น ท่านก็ไปปลุกเสกพระ ใน ถ้ำน้ำเนี่ย ลอยตัวปลุกเสกเทวดามาช่วย ท่านบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับ และถ้ำสิบสองคูหาเนี่ย เป็นถ้ำที่ เอ่อ ผมอยากจะไป อยากจะไปศึกษา ตอนนั้นลูกศิษย์ ที่สนิทมาก เป็นนายทหารผู้ใหญ่ ก็ตกลง ใช้ ลูกน้องไปดูไปสำรวจ เพราะเราจะไปศึกษากัน เสร็จแล้วก็ ผมก็ย้ำแล้วย้ำอีก เขาก็อาศัยพรานป่าฮะ พรานป่าหลายท่าน เชื่อถือไม่ได้หลายท่านเชื่อถือไม่ได้ พรานป่าที่เชื่อถือได้มีครับน่าเคารพนับถือมีครับ พรานป่าพวกนี้เขาบอกเขาพบถ้ำเนี้ย ผมก็ย้ำแล้วย้ำอีกหลายครั้งมากเขาบอกพบแน่นอนเขาเคยเจอมา ไปถูก พวกพรานฮะ ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยเป็นพรานแล้วครับ พอผมเห็นหน้าปั๊บ ผมมีคำตอบอยู่ในใจอะ ผิดหวังแน่นอน เตรียมกันไปพอสมควร กะจะค้างคืนด้วยนะฮะ เสร็จแล้วก็ ผมก็ขอคุยกับท่าน กับพราน พอเห็นหน้าตาแล้วผมรู้แล้วไม่มีทางหรอกหน้าตาอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้ เพราะ ผมถามว่าคุณไปพบถ้ำนี่มาเหรอ เริ่มอึกอักแล้วผมถามตรงผมไม่รีรอเลย บอกพบครับถ้ำเยอะมีหลายแห่ง คุณพบอะไร ที่น่าสังเกตบ้าง ที่เห็นแล้วต้องตกใจอ่ะไม่ใช่ถ้ำอ่ะ อึกอักอึกอัก ตอบไม่ได้คุณพบต้นไม้ใหญ่ไหมโอ้พบไหมครับมีครับแหม แล้วต้นไม้อะไร จำชื่อไม่ได้ไม่รู้ต้นไม้อะไร ไอ้บ้า ต้นโพอ่ะจำไม่ได้เหรอ ผมก็ไม่บอกว่าต้นโพนะฮะ ผมจะดูเขา ต้นไม้ใหญ่มีครับเจอครับ ต้นไม้อะไรผมจำชื่อไม่ได้ในป่าต้นไม้เยอะ ออกไปทางนู้นเลยไอ้บ้า แล้วคุณไป พบนานแล้วยังเมื่อเร็วๆนี้เอง บอกขอบคุณมากครับ ผมไม่พูดอะไรผมก็เรียกลูกศิษย์มา แต่ก็ต้อง กลับเถอะ ต้นโพใหญ่ขนาดสิบสองคนโอบ ต้นไม้เล็กเหรอครับ ถ้าไม่พบต้นโพเนี่ยอย่าไม่ต้องมาคุย เพราะท่านบันทึกไว้ หลักฐานอยู่ที่ผมเป็นแผ่นจารึกประมาณสิบแผ่น แปดแผ่นหรือสิบแผ่นเนี่ย ผมอุตส่าห์ไปโดยชนิดที่จะตั้งใจมาก ย้ำแล้วย้ำอีกบอกพรานป่าเขา บอกเคยพบมาอย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็เลยเรียกลูกศิษย์มาคุยบอก อันนี้โม เพราะก่อนผมจะ ยุติคุยกับพรานป่าคนนี้ผมก็ถามว่า คุณต้องการอะไรเนี่ย คุณจะพาไปถ้ำเนี่ย ก็ ก็ ไม่รู้จะแบ่งให้ผมยังไง บอกยังไม่ได้ตกลงกันหรอกครับ ยัง ผมก็มีภาระนะครับ โอเคครับ แล้ว ผมไม่พูดอะไรต่อเขาเรียกลูกศิษย์บอกกลับเถอะ ไอ้หน้า หน้าละอ่อนอย่างเงี้ยเขาเรียกหน้าละอ่อน ไม่มีสิทธิ์หรอก ปัจจุบันนี้ ยังไม่มีโอกาสเลยจากวันนั้นมา ผมรู้สึกผิดหวังมากก็เลย ไม่ติดตามหาใครไปทางนั้นเพราะผมเชื่อว่ายังไม่ถึงเวลา ถ้าถึงเวลาแล้วก็คงได้เจอกัน คนที่ เป็นพรานจริงๆ หรือคนที่สามารถนำทาเราไปที่ถ้ำจริงๆถ้ำที่สองหาอยู่บางการครับ ถ้ำขุนช้างก็มีถ้ำขุนแผนก็มีถ้ำนางพิมพ์ก็มีนะครับ จังหวัดกาญนะฮะ ถ้ำดาวดึงส์ถ้ำพระธาตุ มีหลายชื่อหลายถ้ำ ถ้ำป่ายางโดน ฟังแล้วก็เป็นเรื่องที่ จังหวัดกาญน่าสนใจมากครับ ฉะนั้นพิมพ์นี้ สมเด็จพระเจ้าสร้างที่ถ้ำสิบสองคูหานี่แหละครับ เพราะฉะนั้น เป็นเรื่องที่น่าศึกษามาก นะครับเป็นเรื่องน่าศึกษามากครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ พระองค์นี้ต้องมีความ เขาเรียกความความอะไร ขลังศักดิ์สิทธิ์มีมหิทธานุภาพมากไม่ใช่ธรรมดา นะครับไม่ใช่ธรรมดา อย่างน้อยที่สุด อาจจะมีใครไปเจอเข้า ผมเชื่อว่าท่านสร้างไว้ไม่น้อย แต่ก็ไม่มาก ผมเชื่อว่า ใครมีบุญต้องเจอนะครับ เพราะส่วนหนึ่งท่านก็จะเอามาแจกนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระพระพุทธรูปหลังยัน พระเจ้าห้าพระองค์นโมพุทธยะ และ สร้างที่ถ้ำสิบสองคูหาครับ